เวลาผ่านไปหลายปีเหลือเกิน
คนอะไรนะแม่มึง
หา เจ้าแก้วหน้าม้า
อะไร กดอะไร
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อ้าวลูกพ่อ
พ่อ
หม่อมฉันปิ่นทองเองพระเจ้าค่ะ
เป็นทอง เป็นยังไง
แล้วผู้หญิงสองคนนี้ล่ะ แล้วเด็กผู้หญิงคนชุดเหลืองแล้วลูก
เด็กผู้หญิง
อะไรนะ
ฮะอยู่อยู่ปอะไรหนูจุดปี๊ดเนี่ยปสี่หรือปห้าลูก
ปจี
แสดงว่ายังเป็นเด็กอยู่ยังพูดไม่ชัดฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นใช่ไหมลูก
เออฟันกูได้จะหมดปากยังฟันทองอยู่เนี่ยไอเวนแหม
เป็นไงมาไงนะฮะปิ่นทอง
ในระหว่างที่โรสำเภา ไปเมือง พระผู้มั่น
ที่กีฬา
ใช่แล้วเสร็จพ่อเสร็จแม่ไปเกิดเหตุ เรือไปติดอ่างยักษ์แต่มีพ่อมานพน้อยรูปงามได้ช่วยเหลือชีวิตลูกไว้และพาเข้าไปในเมืองยักษ์พร้อมได้ขอหน้าธิดาสร้อยสุวรรณจันทร ลูกก็เลยขอมานพมาเป็นเมียของลูกปิ่นทองพระเจ้าค่ะ
แสดงว่าลูกเนี่ยมีเมียแล้ว แก้วหน้ามาตายกู สบายสบายเลยลูก
รู้สึกว่าลูกเราไม่ได้เลือกเลยนะ
ทำไม
ยักษ์เยอะก็เอานะเนี่ย
เอาหมดเลยค่ะไม่รู้ว่ายักษ์ต่ำหรือยักษ์สูง
ก็คิดดู ก็คิดดูเถอะยักษ์ไม่มีเพชรยังเอาเลยเนี่ย
มึงรู้ได้ไง
ถ้าอย่างนั้นดีเลยลูก
นั่นสิ
เอาแม่หนูสองคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้
พี่คะ
พ่อ
ยังไง
อย่าพูดถึงนางแก้วหน้าม้าเป็นอันขาดพูดแล้วเป็นเสนียด ตอนนี้น่ะมันตั้งแต่มันไปมันยังไม่กลับมายังไงมันก็ไม่มีวันทำลูกให้กับปิ่นทองได้
กลับมาได้แน่นอน
ถึงเมืองแล้วเจ้าค่ะ
พ่อการันตีได้เลยลูกเอ้ย
แต่ว่าจะเอาลูกไปไหนเขาเห็นไม่ได้
เก่งที่สุด
ต้องแกล้งเขาเดี๋ยวจะแกล้งปู่มันแกล้งย่ามันแกล้งพ่อมันก็หน่อย อยู่ตรงนี้ก่อนนะไอ้หนู เดี๋ยวแม่ออกมานะไอ้หนูเจ๊
มาโยนทั้งเหมือนไม่ใช่ลูก
โอ้
ลูก
นึกว่าจะตอบ
หม่อมลูกเป็นอะไรแก้ว ผมไม่ลูกก็เกินหายไปตั้งปีนึง อย่างนั้นเหรอลูก
โอ้แม่มันฟังรู้เรื่องด้วย
ผมไม่เข้าใจแก้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่เข้าใจลูก
ผมแม่ ผมพ่อ
ยังไงให้แก้ว
ผมผัว
กลับมาทำไม
แก้วกลับมาครั้งนี้
ที่ใช้ให้ไปทำลูกให้หน้าเหมือนปิ่นทองทำได้ไหมแก้วทำได้ไหม
นั่นน่ะสิทำได้หรือเปล่า
ใครจะไปทำได้นะเจ้าค่ะ
หมายความว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ มึงต้องลืมคำว่าสัญญาที่เคยให้เอาไว้ ทหาร
พะยะค่ะ
จงนำอีแก้วหน้ามา ไปประหารชีวิต
หยุดก่อน
อะไร
แก้วรู้ตัวดี ว่าแก้วทำไม่ได้แก้วมีลูกไม่ได้ แต่ก่อนที่แก้วจะตายเนี่ย
อืม
แก้วขออะไรสักอย่างหนึ่งที่มีเจ้าค่ะ
แหมมีการมาต่อเราไม่แก้ว ก็ได้
นะ
นี่แม่มึงอยู่เฉย
แก้วขอรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอรำถวายให้กับบุญบารมีของพระครูวัดพระพิเรนทร์ให้แม่แม่กูชมก่อนตาย
อืมเอาเอา
เบรกเบรก
จะตะอื้นทำไมเนี่ยรีบลาไปเลยกูให้โอกาส
หลังไม่รู้จะได้เป็นบุญหูบุญตาของแม่
ถูกแล้วเจ้าค่ะ
จะตายแล้วยังพี่รีพี่ไร แก้ว
สุดยอดเลยลูก
อุบายเสด็จพ่อ เยี่ยมยอดมาก
เป็นไงเป็นไงฮะ
นี่อย่าใจร้าย
นี่แม่มึง
หน้าตาเขาก็น่าสงสาร
ถ้าไม่กลัวมือเนี่ยนะก็พูดจาเนี่ยให้เฉยๆ
อยากจะรู้นะ เหยียดกูนะ เหยียดกูก็รับเชิญให้กูเล่นกันตัวนี้
อีกแล้วมีฝั่งที่ลงเฟซทุกพักขาเลย
เอากูไม่มาแม่งแล้ว เหยียดกูจัง เดี๋ยวลองดูสิ จะเอารูปไปให้ปู่ให้ย่าให้พ่อมันเห็น ดูสิว่ามันจะรู้สึกยังไง เพลงเร็วค่ะ
เนี่ยจบ
สวยเหลือเกิน
เสด็จพ่ออย่าไปมองให้เสียพระเนตร
ไม่เอาหรอกจะมองทำไมเถอะ
อุ้ยแม่คุณแม่ทูลหัวของแม่ ก่อนจะตายยังลำถวายอีกลำสวยเลย
อวดพ่อมัน อวดพ่อมัน อวดพ่อ
เป็นอะไรเป็นท้องเป็นอะไรเนี่ย
มึงเห็นอะไรแวบๆ
ไปมองมัน
เดี๋ยวอวดตามมันหน่อยเจ้าค่ะ อวดปู่มัน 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 อวดย่ามัน อวดย่ามัน อวดย่ามัน
อีแก้ว เห็นแล้วนะอะไรมัดไว้ข้างหลังนะมัดไว้ได้ยังไง
เออ
อ้าว
เด็กชัดๆเลยอยู่ข้างหลังน่ะ
ก็เด็กเลยเจ้าค่ะ
เสียงพ่อ
ก็เด็กไง
เฮ้ยเห็นไหม
นี่ก็เป็นทอง ปู่ย่า ดูสิเจ้าค่ะว่าหน้านายหรือว่าเหมือน
เล่นแล้วยายก็จะเอารางวัลมาให้
สองมือกราบลง
เจ้าภาพที่จ้างเราถวายมือเมื่อกี้นี่ไง
ว่างๆเชิญหาซ้ายนางผสมได้นะคะ
นี่ แกขโมยลูกใครมาเนี่ยไม่ใช่ ไม่จริงนะเนี่ย
มันใครเนี่ยมันใครเนี่ยหูกาเหมือนใครเนี่ย
ไม่ต้องย้ำได้ไหม พระปิ่นทอง มองเขม็น ก็แล เห็น ธรรมรงค์ มันเป็นของเราโดยตรง
ก็ใช่เจ้าค่ะ
ที่ให้อนงนิ่มน้อง แหวนวงนั้นจำได้ พี่นั้นเคยให้คนดี แม่นิ่มน้องแม่มณี ช่างสวย โส พีผุดพอง
เรานั่งพินิจ พิจารณา ดูจากวาจา ปาใจ
บนจัก
จะเป็นลูกเป็นทองเฮ้ยคงไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงเจ้าค่ะ
น่าจะไม่ใช่
ใช่
ขโมยไปมาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะหน้า
เนี่ย
แหวนก็มี มันไม่เชื่อแก้วเลย
จะเป็นลูกปิดทอง คงไม่ใช่ อย่ามา เฉยชัย เรียกร้อง
ว่าใช่ แล้ว ว่าใช่แล้ ว ใช่ อี นางแก้ว มาแกลบ มากมาก
หน้าเหมือนกันยังกับแกะดำเลย
ทำไมนะลูก
ใช่นางแก้ว หน้ามา มึง ขโมยลูกมา ของมณีรัตนานวลน้อง ปะโถ อีแก้ว อัปรี มันน่า จะตีด้วยกระบอก
เอาเลยลูก
ขโมยมาใช่ไหม เด็กคนนี้ต้องเป็นลูกมณีรัตนาพระเจ้าค่ะ
เป็นความสุขนะลูก
พอเต้าใหญ่ไข่กลบไข่เขายังคงทั่ว
ขโมยมาใช่ไหม
ว่าช้างชายทั้งตัว ยาวใบบัว มาป้อง
มันได้รับก่อน
ดูสิไอ้หนู ลูกข้า ว่าหน้าตา
กินลูกไก่ลูก
มันเหมือนใคร
ต้องมีทอง
มันปู่มันย่า ตายายทั้งฝีทั้งไฟ มันฟ้อง พระปิ่นทองขี้เป็ด โอ้โห เจ็ดน้องยังจำ เท่าไร ปลุกไล่ปล้ำจนรีบน้ำแตกน้อง
มีน้ำแตกโล
พอมีไอ้หนู แล้วก็มี
ทำไม
ลงเรือไปมี เมียใหม่
คุ้นๆแน่
ที่แก้วทองอยู่เรือนยาย ดีนะพอได้คล่องคล่อง ถ้าพระปิ่นทองอยากจะรู้
ใช่
ขอเชิญมาดูกันก็ได้
ดูอะไร
ท้องก็ลายอะไหนอะก็ตกอกก็พร่องท้องก็ลายอะไหนอะก็ตก อกก็พร่องอะท้องก็ลาย
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยฮะแม่คุณโชว์สรรพคุณหน้าดูเลย
ไม่เคยไม่เคยดูนักร้องเหรอ
ทำไม
นักร้องดูโอ้เขาต้องร้องทุกกัน
เออของมเหสีจะไม่ต้องบอกแล้วนะเพราะมันยานเรียบร้อยแล้ว
หาย
ไม่เชื่อหรอกค่ะ
ทุกวันนี้มันยาวหาไม่ได้
ผู้ดู ใครเขาก็รู้กันทั่ว
ใครรู้
ว่าพ่อหญิง ไม่มีผัว
ใครรู้ใครรู้
เยอะแยะ
หมายถึงยังไง
แม่ เดี๋ยวเอากลับขึ้นประดานเลย ไม่รับไม่รับเป็นลูกหรือไงอ่ะ
ไม่รับเหรอไม่ใช่
ลูกอีเธอไม่รับเหรอ
มันไม่ใช่ลูกฉัน
แหม จะจับแถลงข่าวแล้วนี่
อย่านะแถลงมาแล้ว
จะถ่ายคลิปลงเฟซ ทำยังไง ถึงจะโทร ไม่เห็นมีใครเขากล่าวเห็นมีแต่เราปิดท้อง
ค่อยๆลำลูก
แกไม่นอนหลับไปเลยนะ
เดี๋ยวพ่อกับใคร
เฮ้ยหลับมาก
ลุกลุกไปเลย